สวัสดีทุกคนครับ อยู่กับผม MARK BREAKER Gamer กับเกม Alchemy Stars นะครับ วันนี้ครับผมจะพาทุกคนไปรีวิวตัวละครประเภท Convertor ประจำธาตุไฟนะครับ นั่นก็คือ Eicy นั่นเองครับสำหรับตัวละครตัวนี้นะครับมีความน่าสนใจหลายเรื่องมากๆครับ นอกเหนือจากการเปลี่ยนสีกระเบื้องได้แล้ว ก็ยังสามารถที่จะฟื้นฟูพลังชีวิตให้แก่เพื่อนๆที่อยู่ในทีมได้ อีกทั้งนะครับก็ยังจะสามารถสร้างความเสียหายแบบไม่สนใจพลังป้องกันของศัตรูอีกด้วย พูดมาจนถึงขนาดนี้เนี่ยอยากจะทำความรู้จักกับ Eicy มากยิ่งขึ้นแล้วใช่ไหมล่ะครับ ถ้าพร้อมกันแล้วเราก็ไปดูในคลิปนี้กันเลยครับ
Is not in her. She's a diamond, I'm the rough. Wanna
หากใครนะครับที่เล่นทีมไฟมาเนี่ยก็คงจะรู้ดีนะครับว่าการหาตัวละครประเภท Convertor ที่มีความสามารถในการเปลี่ยนสีกระเบื้องแบบง่ายๆเนี่ยค่อนข้างที่จะหาได้ยากนะครับซึ่ง Eicy เนี่ยก็ถือเป็นหนึ่งในตัวที่มีความสามารถในการเปลี่ยนกระเบื้องแบบง่ายๆครับเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันที่ Active Skill หรือว่าสกิลกดใช้งานกันก่อนเลยนะครับโดยความสามารถก็คือจะทำการเปลี่ยนกระเบื้องสีฟ้าหรือสีเขียวที่อยู่บริเวณใกล้ๆ Eicy เนี่ยให้กลายเป็นสีแดงจำนวนสี่ช่องด้วยกันครับ ในส่วนของ Chain Combo นะครับ หากเราทำการลากกระเบื้องตั้งแต่ สาม ช่องไปจนถึง สิบ ช่องนะครับ ก็จะทำการสร้างความเสียหายตั้งแต่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ damage ไปจนถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ damage ให้แก่ศัตรูที่อยู่บริเวณโดยรอบสูงสุดจำนวน สอง ตัวครับ มาดูในส่วนของ Breakthrough หรือว่าการปลดล็อกดาวน์กันบ้างนะครับ โดยขั้นที่ หนึ่ง นั้นจะทำการเพิ่มพลังชีวิตจำนวน สามร้อย หน่วย ขั้นที่สองนะครับจะทำการเพิ่มพลังป้องกันจำนวน สี่สิบ หน่วย ขั้นที่สามนะครับจะทำให้เราสามารถเปลี่ยนสีกระเบื้องได้เพิ่มมากยิ่งขึ้นอีกจำนวน หนึ่ง ช่อง หากเราทำการกดใช้ Active Skill หลังจากที่สกิลเนี่ยพร้อมใช้งานตั้งแต่ turn ก่อนหน้านะครับ การปลดล็อกดาวน์ขั้นที่สี่ครับจะทำการเพิ่มพลังชีวิตจำนวน สามร้อย บวกกับอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ของ Max เอช พี ครับ การปลดล็อกดาวน์ขั้นที่ห้านะครับจะทำการเพิ่มพลังป้องกันจำนวน สี่สิบ หน่วยบวกกับอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ของ Basic Def นะครับ และการปลดล็อกดาวน์ขั้นสุดท้ายครับจะทำให้ Eicy นั้นสามารถที่จะเปลี่ยนกระเบื้องได้เพิ่มมากยิ่งขึ้นอีกจำนวน หนึ่ง ช่องด้วยกันครับ แล้วก็มาถึงส่วนสุดท้ายนะครับก็คือส่วนของ Equipment ที่จะทำการปลดล็อกหลังจากที่เราทำการ Ascension Eicy อะนะครับ ซึ่งในส่วนของ Equipment Skill เนี่ยน่าสนใจมากๆครับ เพราะว่าในทุกๆ สาม turn เนี่ยจะทำให้ Eicy นั้นอยู่ในสถานะ Void ครับ ซึ่งในขณะที่อยู่ในสถานะนี้นะครับหากเราทำการลากกระเบื้องจน Eicy เนี่ยสามารถที่จะใช้ Chain Combo ได้นะครับ จะทำการสร้างความเสียหายเท่ากับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ของ เอ ที เค ของ Eicy นะครับ และเป็นการโจมตีแบบไม่สนเกราะอีกด้วย เท่านั้นยังไม่พอนะครับ จะทำการฟื้นฟูพลังชีวิตนะครับให้แก่เพื่อนๆที่อยู่ในทีม เท่ากับจำนวนความเสียหายที่สร้างได้นั้นเลย และยิ่ง เอช พี ของทีมเนี่ยเหลือน้อยมากเท่าไหร่นะครับ ประสิทธิภาพในการรักษาเนี่ยก็จะยิ่งเพิ่มสูงมากยิ่งขึ้น สูงสุดถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ด้วยกันครับ มาสรุปภาพรวมกันบ้างนะครับ เริ่มต้นที่ข้อดีกันก่อนเลยสำหรับ Eicy นั้นเป็นตัวละครที่ผู้เล่นทีมไฟล้วนเนี่ยควรจะต้องมีเป็นอย่างมากเลยนะครับ เพราะว่ามีความสามารถค่อนข้างที่จะหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความสามารถในการเปลี่ยนสีกระเบื้องนะครับ สามารถที่จะสร้างความเสียหายได้ค่อนข้างที่จะไกลและรุนแรง เพราะไม่สนเกราะของศัตรูนะครับ อีกทั้งยังสามารถที่จะฟื้นฟูพลังชีวิตได้อีกด้วยนะครับ โดยรวมก็ถือเป็นหนึ่งในตัวละครที่น่าสนใจมากๆเลยครับ มาดูในส่วนของข้อเสียกันบ้างนะครับ ก็คงจะหนีไม่พ้นในเรื่องของการสร้างความเสียหายให้แก่ศัตรูได้จำนวนน้อยครับ เพราะว่าในการโจมตีแต่ละครั้งนั้นสามารถที่จะสร้างความเสียหายได้สูงสุดเพียงแค่ สอง ตัวเท่านั้น อีกทั้งความเสียหายนี้นะครับก็เป็นความเสียหายแบบล็อกเป้านะครับ ไม่ใช่ความเสียหายเป็นพื้นที่นะครับ ก็เลยทำให้ไม่สามารถที่จะทำลายพวกก้อนหินหรือว่าสิ่งกีดขวางที่อยู่บนกระดานได้ครับ อีกทั้งนะครับความสามารถในการฟื้นฟูพลังชีวิตเนี่ยก็ต้องมานั่งดู turn นะครับว่าถึง turn ที่เราจะใช้ skill แล้วก็สามารถที่จะฟื้นฟูพลังชีวิตได้หรือยังนะครับ หรือบางครั้งเนี่ยอาจจะถึงจังหวะที่จะสามารถฟื้นฟูพลังชีวิตได้แล้ว แต่ว่าดันไม่มีกระเบื้องสีแดงให้ใช้ chain combo ก็อาจจะไม่ได้ฟื้นฟูชีวิตใน turn นั้นเป็นต้นครับ และก่อนจะจากกันไปนะครับ หากใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกม Alchemy Star นะครับ ผมขอแนะนำร้าน Jupico Shop ครับ เพราะว่าร้านนี้เนี่ยมีบริการเติมเกม Alchemy Star ในราคาที่ถูกกว่าเติมเอง และที่สำคัญนะครับก็คือง่ายปลอดภัยรวดเร็วมากๆเลยครับ ซึ่งหากใครที่สนใจนะครับ สามารถที่จะติดต่อสอบถามข้อมูลได้ทั้ง สอง ช่องทางครับ นั่นก็คือ Facebook Fanpage แล้วก็ Official ไลน์ แอด เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์เอาไว้ให้ด้านล่างคลิปนี้นะครับ และสำหรับวันนี้นะครับผม MARK BREAKER Gamer ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ